ยาสนังกันตา พุทธังเชตวามารังสวาหานัง
ชุดนี้สำคัญมากครับ เหตุที่ผมว่าสำคัญมากเพราะ ต้อง เปิดบันทึกอ่าน พระ ปิดตามหาลาภ ปิดตามหาลาภที่จะต้องอ่านให้ฟังเนี่ย มีประโยชน์มาก มีประโยชน์มากตรงที่ว่า เราเคยอ่านในพระไตรปิฎกมานะครับ บันทึกไว้ว่าพระผู้คงแก่เรียน มุ่งมั่นปฏิบัติดีละชั่ว ปฏิบัติธรรมถึงขั้น หลุดพ้น จะเป็นพระอริยเจ้าระดับไหน หรือจะเป็น ปฏิบัติธรรม ถึงขั้นเตวิโช ชละพิญโย หรือสัมมิทายานอันเนี้ยผมไม่ทราบ แต่จะเข้าฌานสมาบัติได้เจ็ดวัน นี่ผมอ่านมาบันทึกในพระไตรปิฎกนะครับ แต่สมเด็จพระอาจารย์โตมุสี เข้าฌานสมาบัติ เก้าวันเก้าคืนครับ ผมจะอ่านให้ฟังนิดนึง เดี๋ยวจะให้ดูให้เห็นกันนะครับ อาตมา โตสร้างพระปิดตามลูกนิมิตมหาราบ ได้นำทองนาคเงินสำริด และนำมาสร้าง พระปิดตามหาราบ เพื่อทูลถวายรอห้า อาตมาได้สร้างไว้สิบเก้าองค์ ถวายรอห้าเก้าองค์ เพื่อเป็นที่ระลึก แก่ปวงมนุษย์ ท่านใช้คำว่าเพื่อเป็นที่ระลึกที่ระลึกแก่ปวงมนุษย์ ผู้ใดได้ไว้เหมือนมีราบมหาศาล อาตมาได้นำมาปลุก ที่ถ้ำ เก้าวันเก้าคืน โดยที่อาตมาไม่ได้ฉันอะไรเลย ถึงเก้าวันเก้าคืน ปาก ถ้ำ จึงได้เปิดออก และ ได้มีอาหารทิพย์ลอยมาให้อาตมาฉัน ที่ถ้ำสิบสองคูหาเมืองกาญเมื่อรศเจ็ดสิบ ลาภผลภูลทวีอยู่ยงคงกับพลันชาตรีดีนักแหล่ ผมได้พระมาสี่องค์ฮะทอง นาค เงินสำริด มีหูห้อยร้อย ได้ทั้งสี่องค์ ผมอ่านให้ฟังอีกครั้งนะครับ อาตมาโตสร้างพระปิดตาลูกนิมิตมหาราบ ได้นำทองนาคเงินสำริด และนำมาสร้าง พระปิดตามหาราบ เพื่อทูลถวายรอห้า อาตมาได้สร้างไว้ สิบเก้าองค์ ถวายรอห้า เก้าองค์ เพื่อเป็นที่ระลึกแก่ปวงมนุษย์ เพื่อเป็นที่ระลึกแก่ปวงมนุษย์นะครับ ผู้ใดได้ไว้เหมือนมีราบมหาศาล อาตมาได้นำมาปลุก ที่ถ้ำเก้าวันเก้าคืน โดยที่อาตมาไม่ได้ฉันอะไรเลยถึงเก้าวันเก้าคืน ปากถ้ำจึงได้เปิดออกคือว่าปิดถ้ำเลยนะครับใครเข้าออกไม่ได้นะครับปิดถ้ำเลย เก้าวันเก้าคืนปากถ้ำจึงได้เปิดออกและได้มีอาหารทิพย์ ได้ยินนะครับเราเคยได้ยินอาหารทิพย์อาหารทิพย์เนี่ยนี่บันทึกของเสด็จพ่อเจ้าบอกไว้เลยนะครับ และได้มีอาหารทิพย์ลอยมาคำว่าลอยนะฮะไม่ใช่มนุษย์เอามาถวายนะครับลอยมาให้อาตมาฉัน ที่ถ้ำสิบสองคูหาเมืองกาญ เมื่อรศเจ็ดสิบ ลาภผลภูลทวีอยู่ยงคงกระพันชาตรีดีนักแหล่ ท่านสร้างไว้สิบเก้าองค์นะครับ ถวายเราห้า เก้าองค์ อ่าก็เหลืออีกหกใช่ไหมใช่ไหม ก็เหลือสิบองค์สิถวายเราห้าไปเก้าองค์ท่านข้างสร้างสิบเก้าองค์ ถวายเราห้าไปเก้าองค์ก็เหลือสิบองค์ สิบองค์เนี่ยตกมาถึงผมสี่องค์ครับ ที่โชว์ให้ดูเนี่ยครับ ทอง นะครับเงิน ทองเงินนาคสำริด เนี่ยสี่องค์นะครับมาถึงผม เอ่อ พระ ชุดนี้ เท่าที่ผมมีหลักฐาน ถือว่าสำคัญที่สุด ในแง่มุมของผมนะครับผมมองอย่างนั้นคนอื่นจะไงอีกเรื่องหนึ่ง ถือว่าสำคัญที่สุด เพราะผมมีหลักฐาน ผมเชื่อตามหลักฐาน ผมไม่ได้เชื่อเรื่องเล่า แต่ผมรับฟังได้ หลักฐานท่านปลุกเสกในถ้ำสิบสองคูหา และในถ้ำสิบสองคูหาเนี่ยผมเคยเปิดเผยให้ฟังไปแล้ว นะครับ มีหลักฐานคือแผ่นจารึก ส่วนแผ่นจารึก จำนวนหลายแผ่น บอกไว้เลยมีถ้ำ ห้องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดถึงสิบสองถ้ำ และถ้ำสุดท้าย เป็น ถ้ำที่พัก นะคำท่าน ฉะนั้น ถ้ำสิบสองคูหา จึงเป็นถ้ำที่มีอะไรลึกลับซับซ้อนมาก มีอะไรลึกลับซับซ้อนมาก มีสระน้ำใหญ่มีปลายักษ์นะครับ ท่านบันทึกว่าปลายักษ์กินคนนะครับ ท่าน ควบคุมปลายักษ์ได้ประทับนั่งบนหลังปลายักษ์ท่านสร้างรูปไว้นะครับ นะครับ ฉะนั้นถ้ำสิบสองคูหา จึงเป็นที่ ดินแดนที่น่าศึกษามากครับ อยู่ที่เขาท่านเขียนว่าเขากะโหลก ที่ให้ชื่อเขากะโหลกเพราะ คนไปตายกันเยอะมาก ทั้งฆราวาสทั้งพรานป่า ทั้งพระสงฆ์ ไปตายที่นั่นเยอะมาก ไม่สะอาดบริสุทธิ์พอ เข้าไม่ได้ แต่ท่านก็ บันทึกพระคาถาเปิดถ้ำไว้ นะฮะใครมีบุญก็ไปเจอพระคาถา แล้วก็ซ่องพระคาถา เข้าสู่ถ้ำได้ ไม่สะอาดบริสุทธิ์พอไม่มีสิทธิ์ นะครับ ฉะนั้นถ้ำสิบสองคูหาจึงเป็นถ้ำหนึ่ง ที่น่าสนใจมาก ที่น่าสนใจมาก ยังมีอีกถ้ำหนึ่งนะครับ ถ้ำป่ายางโดน วัดจามเทวีก็ดี วัดหริภุญชัยก็ดี วัด มหาวันก็ดี ว่าลึกลับซับซ้อน แต่ในแง่ของผมนะครับด้วยความเคารพครับ ยังไม่ลึกลับซับซ้อนเท่า ถ้ำสิบสองคูหา เพราะถ้ำสิบสองคูหา มีปลายักษ์กินคนอยู่ในน้ำ มีเพชรเป็นห้องห้อง ทองเป็นห้องห้องเงินเป็นห้องห้อง ผ้าแพรพัน เอามือไปจับปั๊บจะเป็นฝุ่นเลยครับ แล้วก็ ติดตามเดิม มีเครื่องโถโอชาม แบบสังคโลก นะครับ เป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก สำหรับพระ จามทีวีก็ดีหาริพุนชัยก็ดี หรือมหาวันก็ก็ดีก็เป็นที่ เก่าแก่เป็นพันปีแล้ว นะครับที่เรารู้ว่าท่านพระฤาษีท่านสร้างไว้ แต่ ที่ถ้ำที่ผมพูดเนี่ยเป็นธรรมชาติครับ และเป็นธรรมชาติ ที่ไม่ได้ให้ใครเข้าไปได้ง่ายๆนะครับ ผมพูดด้วยความเคารพคนภาคเหนือทุกคน ผมเคยไป เชียงรายมามุ่งมั่นมาก จะไปหาวัดเก่าแก่ที่ท่านบันทึกไว้ ไม่พบเป็นวัดร้างฮะไปสอบถามคนหลายคนมากทั้งผู้ ผู้เฒ่าผู้แก่ เพราะฉะนั้น วัดเก่าแก่ในประเทศไทยเนี่ย เวลานี้ก็ หมดสภาพไปเยอะ เอาแค่กำแพงเพชรเนี่ยตักศิลาวดีของไทยเนี่ยนะฮะ มีเจดีย์เยอะแยะมากมายก่ายกองครับ เปิดที่นั่นเปิดที่นี่เปิดที่โน่น แล้วโบราณคือพระฤาษีท่านมีอาคมขลังสามารถกำหนดไว้ได้ เขาเรียกว่ามนตราดำหรือมนตรา ไม่ตายก็เป็นบ้าถ้าแก้ไม่ได้ ถ้าไม่อาจสะอาดบริสุทธิ์พอพอก็อย่าอย่าแหยมเข้าไปนะครับ อย่าแหยมเข้าไป ผมเองตั้งใจมั่น ชีวิตนี้ ทำดีละชั่ว และไม่ก้มหัวให้ใครทั้งนั้น เพราะผมไม่ได้ขอใครกิน ผมอยู่ได้ด้วยอำนาจบารมีของเสด็จพระจันทร์โตพรหมศรี เสด็จพ่อเจ้าสังฆราชสุดไก่เถื่อน พระพุทธเจ้าหลวง ผมมุ่งมั่น และไม่กลัวตายแล้วครับเพราะถ้า ถึงเวลาตายต้องตายอยู่ไม่ได้หรอกครับ คนที่ติดตาม YouTube หลายคน ที่ผมเปิดเผยเรื่องของ แจกพระ ก็ วันนั้นเมื่อเมื่อคราวที่แล้วก็เลยเอามาพูดหน่อยหนึ่งกลัวว่าคนที่ได้พระไปก็จะไม่ภาคภูมิใจว่าพระไม่สวยไม่ใหญ่ของเก่า พอเอามาให้ดูปั๊บโอ้โหขอกันมาอีกเยอะแยะเลยครับ ห้าหกคนนะครับขอกันมาฮะ แต่จะมีใครจะเรียงคิวมาอีกหรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะ ผมจะให้ เมื่อผมทดสอบดูแล้วว่าเป็นคนที่ใช้ได้ผมให้ เพราะ ผมยังมีอีกหลายพิมพ์ แจกพิมพ์ทรงเจดีย์ไปแล้ว ตัวใหญ่ได้ดีนะครับจะได้ดีกันทั่วหน้า นะครับ เดี๋ยววันหน้าจะเอาพิมพ์อื่นมานะครับ